กระชาย เดี๋ยวจะเอาลงกระมัง นี่ ที่อยู่ตรงนี้ นี่ กระชายที่จริงมันยังไม่ได้เวลาที่จะเก็บ แต่จะเอาลงกระถาง เดี๋ยวจะเขี่ยออก ก็พอมีหน่อยๆแล้วนะ พอมีตุ่มหน่อยๆแล้ว เดี๋ยวจะแยกปลูก ขยาย จะขยาย กระชายเหลือง หอมนะ เมื่อกี้กินไปแง่งหนึ่ง ซ่าดี มันยังไม่ถึงกำหนดเวลาที่จะเก็บ จะขยาย เดี๋ยวจะลงกระมัง ลงกระมัง ลงถัง จะรื้อ ทำพื้นที่ใหม่ กระชาย สวนกระชายยาย เอา อยากให้ดูอันนี้หน่อย ปลูกผักตามเสด็จพ่อรัชกาลที่ 9 ศาสตร์พระราชา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นี่กินได้แล้ว กี้ลองกินดู ตุ่ม เห็นไหม ตุ่ม ชายเหลือง เคลียร์พื้นที่ใหม่ ทำวันละนิดใส ขอบคุณมากนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่อง Matza kl พื้นที่ออกกำลังกายของหมู่บ้าน พื้นที่จำกัดเขาทำเป็นโคกหนองนา ให้ชาวชุมชนให้ชาวบ้านมาทำแต่ละพื้นที่ ก็ของเราก็มีพื้นที่แค่นี้แหละ ดูแลรับผิดชอบ เอาไว้ออกกำลังกาย ไว้แบ่งปัน ต้นข่าตะไคร้กะเพรา หน่อกล้วยนิดๆหน่อยๆ ความสุขของคนวัยชรา <laughs> เรียนรู้ธรรมชาติ สัจธรรมของชีวิตตามศาสตร์พระราชา พอเพียง และหัวใจเพียงพอ มีตังก็เก็บไว้ อยากใช้อะไรก็ได้ใช้ ความสุขบางทีไม่ต้องเสียตังค์ มีสวนทุเรียนด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาลงกระถาง อันนี้จะใส่ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ขอเข้ามากิ่งนิดเดียวเองนะ เดี๋ยวจะเอาทุเรียนลงกระถาง หมอนทองด้วยนะ ทุเรียนอร่อย มันก็ขึ้นให้นะ ก็แค่ปลูกไว้เล่นๆ ส่วนมันจะแตกลูกหรือเปล่าไม่รู้ มันคงซื้อกินง่ายกว่า <laughs> แต่ก็ปลูก 5 นาทีพอแล้ว อยากจะได้ 8 นาทีเหมือนกัน จะทำพื้นที่ตรงนี้ให้มันโล่งๆ ให้มันได้นั่งได้นอนเหยียดขา ปลูกก็ไม่แต่คนขโมยกิน เอาไว้นั่งเล่นดีกว่า ปลูกกระชายปลูกข่า เสียความรู้สึกไม่หวงแต่เสียความรู้สึก Matza kl